ตัวปปัญจสัญญา อันนี้มัน มันก็คือเหมือนอันตัวอนุสัยเจ็ด ไอ้ปปัญจสัญญาคือมันคือสัญญาหรือธรรม อันเป็นเครื่องเนิ่นช้าสู่การบรรลุธรรม และตัวอนุสัยเจ็ดเนี้ยมันก็เหมือน มันคือกิเลสที่นอนเนืองอยู่ในสันดานไม่แสดงอาการออกมาจนกว่าจะ เกิดการกระทบอย่างเช่นเกิดผัสสะขึ้นมามันก็จะกระทบมันก็จะฟุ้งออกมา ไอ้ตัวอนุสัยมันจะเหมือนตัวตะกอนนะที่อยู่ในแก้วน้ำ ในแก้วน้ำจะมีตะกอนอยู่ใช่ไหมครับ พอมันเกิดการกระทบ จากทางเช่นตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบสักทางหนึ่งปุ๊บอะมันเหมือนคนเอานิ้วไปคน แก้วนั้น ไอ้ตัวตะกอนมันก็จะฟุ้งคุมคุมแก้วนั้นขึ้นมา อันนี้คือตัวคือตัวอนุสัยที่มันนอนเนืองอยู่ ซึ่งตัวอนุสัยมันก็จะแบ่งเป็นกิเลสสามตัวหลักๆมันก็มีตัว ราคะโทสะโมหะ อันแรกก็คือเป็นราคะแล้วกันนะครับ ราคะก็จะมีกามราคะกับภวราคะ ในกามราคะก็คือมันมันคือความ ความอยากความติดใจในกามคุณห้า อย่างเช่น อยากกินอาหารเจอตากระทบรูปเจออาหารโอ้โห อาหารนี้เราชอบอยากกินไปตามหา คือตาพอตามันพัดมันตามันไปกระทบรูปมันเกิดการ การรับรู้ว่ามันเกิดภาษาขึ้นมามันก็จะไอตัวอนุสัยมันจะวิ่งขึ้นมาเลยมันนอนอยู่ก้นมันปุ๊บมันก็จะวิ่งวิ่งขึ้นมารับรับอารมณ์เลย อันนี้ตัวกามราคะนะครับแล้วก็อีกตัวที่สองของราคะคือตัวภวราคะ ไอตัวภวราคะเนี่ยมันคือ ความยึดมั่นถือมั่นในสถานะสถานะหรือสภาวะปัจจุบันที่ ตนเองครอบครองอยู่ อย่างเช่น คนที่เป็น มหาเศรษฐีหรือคนที่รวยมากๆเนี่ยเขาก็ยังอยากมีสภาวะที่ตัวเองยังเป็นคนที่รวยติดท็อปของโลกพยายาม เหมือนพยายาม หาเงินเพิ่มขึ้นเพื่อให้ตัวเองคงสถานะที่เป็นคนรวยเป็นคนมีชื่อเสียงต่อไป อันนี้มันคือภวราคะ อันที่สองก็คือเป็นตัวโทโทสะ หมวดโทสะนะครับหมวดโทสะก็เป็นตัวปฏิฆะ ไอตัวปฏิฆะก็คือ ความหงุดหงิดความ ไม่พอใจ และหมวดที่สามของกิเลสก็คือตัวโมหะโมหะมันก็จะมีอยู่ สี่ตัว มีทิฏฐิมานะ แล้วก็วิจิกิจฉาแล้วก็ตัวอวิชชา ตัวทิฏฐิกับมานะมันก็ส่วนใหญ่มันก็จะมาคู่กัน ทิฏฐิมันคือความยึด ยึดเอาความเห็นเป็นความจริงไอตัวมานะก็คือความความถือตัวมันคือมานะมันคือตัวการเปรียบเทียบนะเปรียบเทียบดีกว่าเสมอตัวหรือด้อยกว่ามันคือเอาเอาเราเอาเขาไปเปรียบไปเปรียบเทียบ ไปเปรียบเทียบกัน ส่วนตัววิจิกิจฉาตัววิจิกิจฉานี้ก็คือความลังเลสงสัย อย่างเช่นผู้ปฏิบัติธรรมมาปฏิบัติธรรมเนี่ย ถ้าบางคนมีตัววิจิกิจฉาก็จะเกิด ลังเลสงสัยในผลของการปฏิบัติ ซึ่งมันจะทำให้ไม่สามารถดำเนิน ตามหนทางได้อย่างต่อเนื่อง ในการปฏิบัติได้อย่างต่อเนื่องถ้าเกิดปฏิบัติไปสักพักนึงปุ๊บรู้สึกเอ๊ะ อันนี้ ทำถูกหรือเปล่านะเรามาถูกวิธีหรือเปล่ามันก็เกิดความลังเลสงสัย มันก็จะขาดความต่อเนื่องในการปฏิบัติไป ส่วนตัวสุดท้ายคือตัวอวิชชาก็คือความไม่รู้ความจริง เอ่อหลวงพ่อเคยบอกว่าถ้าจะแก้คือตัวราคะโทสะโมหะพวกเนี้ย ไอตัวราคะ คือแก้ด้วยการทำทานโทสะด้วยการเจริญเมตตาส่วนโมหะเนี้ยแก้ด้วยการรู้ปฏิจจสมุปบาท มันก็จะแก้ตัวพวกนี้ได้ พอพูดถึงตัวปปัญจสัญญาเสร็จปุ๊บมันคือ ความจำเก่าๆความจำผิดๆที่มันก่อนที่เราจะได้ฟังสัจธรรมมาใช่ไหมครับและหลังจากนั้นพอเราได้ฟังพระสัทธรรม เกิดศรัทธาการเอามาโยนิโสมันก็จะมีตัวสัญญาสิบประการ ที่ทำให้อย่างลงสู่อมตะธรรม